กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทย สอบถามในมาตราสิบเอ็ดครับว่าโดยหลักของการเขียนกฎหมายเนี่ยท่านเขียนบอกว่าการพิจารณาร่างข้อบังคับข้อบัญญัติเนี่ยนะครับ ผู้เข้าชื่อตามมาตราเจ็ดวงเล็บสามจำนวนไม่น้อยกว่าสองคน กรรมาธิการก็ไปตัดคำว่าจำนวนไม่น้อยกว่าสองคนออกไป แล้วก็ไปใส่ศัพท์ซึ่งยากต่อการตีความแล้วก็สัดส่วนเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ยตัวเลขมันก็ลงตัวไม่ได้ ท่านเขียนไว้ว่าไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนกรรมการวิสามัญทั้งหมด ย้อนไปดูมาตราเจ็ดวงเล็บสามท่านบอกว่ามีกรรมการสิบคน ชอบใช้ภาษาแบบนี้ในสภาท่านประธานครับว่า ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามผมหารจากสิบเนี่ยมาได้ สามจุดสาม คน แล้วอีกสามส่วนของคนเนี่ยมันคืออะไรครับหมายถึงว่าสามคนขึ้นไป หรือ สี่คนขึ้นไป กรรมาธิการชอบเขียนกฎหมายลักษณะเช่นนี้ครับซึ่งมันมันเป็นยุคโบราณนะท่านประธานครับ ไว้สำหรับเข้าชื่อในการยื่นญัตติยื่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเพราะจำนวนมันตัวเลขกลมๆแต่พอท่านไปหารค่ากับจำนวนสิบคนเนี่ย มันก็ได้ สามจุดสาม ผมอยากจะถามท่านกรรมาธิการนะครับ ประเด็นที่สองในวรรคสองมาตราสิบเอ็ดท่านเขียนว่าสภาท้องถิ่นต้องพิจารณาร่างพระราชบัญญัติข้อบัญญัตินี้เนี่ยนะครับให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาตามข้อบังคับการประชุมที่ท้องถิ่นนั้นกำหนด ท่านมีสมมุติฐานหรือมีตุ๊กตาไว้ไหมครับว่าที่ท้องถิ่นเขาจะกำหนดเนี่ย ชาตินี้ชาติไหนหรือว่ากี่เดือนกี่ปีกี่วัน พอเขียนลักษณะเช่นนี้เนี่ยสภาก็ไม่รู้ครับว่าปลายเปิดที่ท่านเขียนไว้เนี่ยมันควรจะเท่าไหร่ จึงอยากถามท่านกรรมาธิการครับว่าเขียนกฎหมายในลักษณะเช่นนี้ที่ต้องตีความเข้าไปอีกเนี่ย มันควรจะมีวิธีปฏิบัติแบบไหนอย่างไรครับท่านประธานครับจึงขออนุญาตสอบถามครับ